สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ มารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกันไปนะคะ รับเรื่องราวดีๆกันไปนะในวันนี้ ดูซิเร็วๆนี้จะเกิดเรื่องอะไรดีๆขึ้นกับคุณบ้าง Nine of Gabriel นะคะ เขาบอกให้คุณเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะมุ่งหน้าไปข้างหน้า พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหา พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป คุณกำลังคิด กำลังคาดหวัง กำลังมีแพลนอะไรอยู่ในใจ เตรียมตัวให้พร้อมและเดินไปข้างหน้าเลย ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้น Queen of Raphael นะคะ นี่ไง Follow your heart เหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้เลย ก็คืออยากทำอะไรทำเลย ทำตามหัวใจของคุณเรียกร้อง ใจคุณจะเป็นตัวบอกเองนะคะ ให้เชื่อมั่น ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณ เชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณให้มากๆ คือเช่นบางคนแบบอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว อยากจะขายของออนไลน์ แต่ก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวสถานการณ์แบบนี้จะทำแล้วไปรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง ถ้าคุณมีความคิดแบบเนี้ย คือให้เชื่อตัวเอง เชื่อว่าคุณอยากทำ คุณทำเลย คุณลงมือทำ อย่าเพิ่งไปคิดอะไรก่อนนะคะ เพราะว่าแนวโน้มในการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย มันมีมากกว่าล้มเหลว ขอแค่คุณเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้ดี ทำด้วยใจมุ่งมั่น พยายามให้เต็มที่ โอกาสประสบความสำเร็จเนี่ย มีสูงนะคะ The Lover ว้าว ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณรักคนนี้ คุณอยากคบหากับคนนี้ คนนี้เป็นคนที่ดี ดีต่อใจของคุณ เขาดีกับคุณ คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ก็เดินหน้ามุ่งหน้าไปเลย ถ้าใครที่มีตัวเลือกอยู่ในตอนนี้ คุณต้องตัดสินใจเลือกได้แล้วนะ คุณต้อง ถ้ามันเลือกยากนัก ก็ลองเขียนแผนผังแผนภูมินะคะ ลองเขียน เอ่อ mind map ดูว่าแบบคนนี้ดียังไง คนนั้นดียังไง A ดียังไง มีข้อดีอะไรบ้าง B มีข้อดีอะไรบ้าง เอามาแยกแยะแจกแจง แล้วก็เลือกสักที ถึงเวลาที่คุณต้องเลือก เลือกจากความรู้สึก เลือกจากความ จิตใต้สำนึกของคุณน่ะ เช่นบางคนเนี่ยอาจจะดี ดีมาก A อาจจะดีกว่า B อืม มีข้อดีเยอะกว่า B แต่ความรู้สึกลึกๆของคุณเนี่ย คุณชอบ B คุณถูกชะตากับ กับ B มากๆเลย ก็จงเชื่อใจตัวเองนะคะ ก็ขอให้เลือกไอ้คนที่คุณรักเนี่ยแหละ อืม บางครั้งเนี่ย ความ ความถูกต้องเหมาะสม ความแบบว่า ข้อดีอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่เท่ากับความรู้สึกรักอะ ถ้ามันไม่มีความรักอยู่ในนั้นนะ มันก็ มันก็ยาก มันก็ไม่ใช่ เคยได้ยินไหมบางทีคนที่ดีอาจจะไม่ใช่คนที่เรารัก มันก็มีเยอะนะ กรณีแบบนี้ Page of Raphael นะคะ เออไม่ใช่ อ๋อใช่ <laughs> Page of Raphael ก็เหมือนกับ เอ่อ เด็กถือถ้วยนะคะ เนี่ย ใครที่โสดอยู่เตรียมตัวรับแรงกระแทกนะจ๊ะ แรงกระแทกที่ดีนะ จะมีคนใหม่ๆ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะมาจากโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้ก็ได้ อืม หรือใครที่รอคอยข่าวสาร รอคอย message รอคอยข้อความจากใครบางคนอยู่ คุณจะได้รับข้อความนะคะ จะมีข้อความดีๆส่งถึงคุณ ข้อความจากคนที่คุณรอคอย หรือว่าอาจจะเป็นข่าวดีแบบเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันในเรื่องของความรักดีนะ เอาจริงๆแล้วค่อนข้างจะแบบเนี่ยมาในเรื่องของความรักซะเยอะเลยนะ Eight of Ariel แปดเหรียญ อือฮึอ่า ในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องอะไรอื่นๆ ก็แล้วแต่นะคะ ขอเน้นไปที่เรื่องการทำงาน เรื่องงาน เรื่องการเรียน ถ้าคุณมีแพลนอะไรอยู่อะ ให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจกับสิ่งสิ่งนั้นให้มากๆ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ไพ่ใบแรกสองใบแรกอะ ที่บอกว่าอยากทำอะไรอะ ให้ทำเลย แต่ต้องเตรียมตัวให้ดีๆ เตรียมตัวให้พร้อม ถ้าคุณยังขาด information ยังขาดข้อมูล ยังขาดความรู้ ให้คุณศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ เตรียมพร้อมตัวเอง ฝึกฝนตัวเองให้มากๆ แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมี มาจากความพยายามและความตั้งใจความอดทนของคุณ Epiphany Epiphany นะคะ Joy to spiritual growth be light to others answer that come through meditation ว้าว อันนี้ออกแนวเป็นเรื่องของ spiritual level <laughs> คือช่วงนี้เนี่ย บอกแล้วว่าให้เชื่อตัวเองให้มากๆ คุณจะมีเซนส์อะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ เขาคอย guideline คอยช่วยเหลือคุณ พยายามจะแบบส่งซิกให้กับคุณอะว่าทำอย่างนั้นสิ ทำอย่างนี้สิ ให้เชื่อความรู้สึกตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วบางคนเนี่ย ถ้าเกิดหาคำตอบอะไรไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ลองทำใจให้นิ่งดูนะ ปล่อยวาง ทำใจให้นิ่งๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องกระวนกระวาย คุณจะได้คำตอบ อยู่ๆคำตอบมันจะแบบเด้งพึ่งออกมาเองอะ หรือถ้าใครที่นั่งสมาธิได้ นั่งสมาธิเป็นก็ ก็ลองดูนะคะ คุณจะยิ่งได้คำตอบอย่างรวดเร็ว King of Michael King of Michael นะคะ ก็คือราชาดาบนั่นเอง โอเค คิดวิเคราะห์ไต่ตอง ให้ถี่ถ้วนนะคะ การใช้ความคิด คุณมีสติปัญญา คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาอยู่แล้ว ให้คุณใช้สติปัญญาของคุณให้เกิดประโยชน์ เรื่องบางเรื่องมันต้องใช้ทั้งสติปัญญา ความเฉลียวฉลาด แล้วก็ต้องมีใจที่นิ่งพอ ถึงบอกว่าอย่ากระวนกระวายมากเกินไป เพราะการกระวนกระวายไม่ช่วยอะไร ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะ อันนี้ไม่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง พูดถึงทุกเรื่องนะคะ เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ตัวคุณอะมีสติปัญญา แต่ถ้าคุณลนเมื่อไหร่อะ คุณจะลืมตัว คุณจะลืมว่าคุณมีมีมีสติ คุณจะลืมว่าคุณมีปัญญา คุณจะลืมว่าคุณมี potential พอที่จะจัดการกับปัญหาอะไรต่างๆได้ คุณจะลืมจุดนั้นไป คุณจะลืมว่าคุณมีประสิทธิภาพมากพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยสติสัมปชัญญะ ต้องมีนะคะ แล้วคุณจะจัดการกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ อืม การตัดสินใจ ใครที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร คุณจะตัดสินใจได้ ด้วยความเฉลียวฉลาดและสติปัญญาของคุณนะคะ แม้แต่ในเรื่องของความรัก ถ้าคุณมีตัวเลือกมี ช้อยส์ คุณเลือกใครไม่ได้ สุดท้ายคุณจะเลือกได้ คุณจะเลือกได้และเลือกได้คนที่ดีด้วย อืม มองดูว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของความรักนะ ในเรื่องของความรักแล้วก็ในสิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องแพลนของคุณอะแพลนของคุณในอนาคตอะอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ เรื่องการเรียนก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงเพียงแค่ต้องเตรียมตัวให้ดี คือไพ่พยายามจะบอกคุณว่าจะแนะแนวคุณว่าทำยังไงคุณถึงจะประสบความสำเร็จ ทำยังไงคุณถึงจะไปถึงจุดที่คุณต้องการที่คุณปรารถนาได้ มันไปถึงได้แน่นอน แต่ว่ามันจะต้องมีวิธีของมัน มีเส้นทางของมัน ซึ่งเส้นทางของคุณก็คือการเตรียมตัวให้ดี การเตรียมตัวให้พร้อม การหาข้อมูลให้มากๆ และการฝึกฝน เพียรพยายาม แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ส่วนในเรื่องของความรักดีมากๆอยู่แล้วนะคะ เรื่องของความรักข่าวคราวดีๆ ในเรื่องของความรักได้การเอ่อใครรอคอยการติดต่อจากใครบางคนจะได้รับการติดต่อ ใครที่ โสดอยู่จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณให้หัวใจคุณได้กระชุ่มกระชวย บางคนเข้ามามากกว่าหนึ่งด้วยให้คุณได้เลือก คุณจะมีช้อยส์ให้คุณได้เลือก ได้ตัดสินใจ ใครที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วก็น่าจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ความรักความสัมพันธ์น่าจะแบบว่า มันเหมือนจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีๆนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ดีๆอะไรเกิดขึ้น ให้ความสัมพันธ์ได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ Ace of Raphael ก็คือไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเอง เห็นไหม ความรักอะ ความรักของคุณอะ โดดเด่นมากๆ หนึ่งถ้วย ข่าวดี เหตุการณ์ อีเวนต์ดีๆ นะคะ เรื่องราวดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักความสัมพันธ์ดีๆ ใครที่โสดจะมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีมากๆ คนที่จะเข้ามา จะเข้ามาเติมเต็ม จะเข้ามาเป็นความรักที่ทำให้คุณใจฟู แบบฟรุ้งฟริ้งสดใส อืม ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้ว มีคนรัก มีคนที่ดีลอยู่ด้วย มีคนที่คุยอยู่ด้วยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในระดับไหน มันจะดีมากๆ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีช่วงเวลาที่คุณกับคนคนนั้นเนี่ย ได้มีความสุข ได้มีเรื่องราวดีๆ เป็นความจดจำ เป็นเรื่องที่ ทำให้คุณและเขาเนี่ย มีโมเมนต์ดีๆ ได้ใจฟูเหมือนกัน และถ้าใครที่รอคอย ใครบางคน รอคอยการติดต่อ รอคอยการสื่อสาร จะได้รับการติดต่อ ได้รับข่าวคราว ได้รับ ข่าวดี สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ โอเค เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้ง สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ก็ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ